มักวิธีการภาวนาใดก็ตามเนี่ยอย่างมักวิธีผู้เจ้าแตกออกไปเนี่ยสมาถาวิปัสนาผู้เจ้าแตกออกไปสองสมถะหนึ่งวิปัสนาหนึ่งสติปัฏฐานสี่พระองค์แตกออกไปกายานุปัสนาสติปัฏฐานอีกหนึ่งมักปิฏานนุปัสนาสติปัฏฐานอีกหนึ่งมักนี้เป็นทางให้ถึงนิพพานังจิตตานุปัสนาสติปัฏฐานนี้เป็นทางให้ถึงนิพพานังธรรมานุปัสนาสติปัฏฐานนี้เป็นทางให้ถึงนิพพานังแต่ละอันสมบูรณ์ในตัวของมันเองหมด แม้แต่โพชฌงทั้ง7โพชฌงเจ็เป็นทางให้ถึงนิพพานแต่โพชฌงเจ็เอาไปเจข้อสติสัมโพชฌงเป็นทางให้ถึงนิพพานธรรมวิจยะสัมโพชฌงเป็นทางให้ถึงนิพพานคราดอย่างนี้ทั้ง7ข้อเท่ากับยืนยันว่าแต่ละสติสัมโพชฌงนั้นก็สมบูรณ์เป็นหนทางเข้าสู่นิพพานได้ทั้งหมดและถ้าไปด,ดูในส่วนขยายที่วงขยายต่อในที่อื่นเนี่ย ว่าอ่ะ,จะเจริญสติสัมโพธชงอย่างไรจึงจะถึงนิพพานหรือทําให้วิชาวิมุตปรากฏพระงค์ก็บอกอีกลงรายละเอียดอีกนี่คือลักษณะมรรควิธีจะมีการเชื่อมโยงกันเป็นระยะระยะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆก็จะบอกว่าจเจริญสติสัมโพธชงโดยอาศัยวิเวกวิราคะนิโรดน้อมไปเพื่อวสคคะเธอจเจริญอย่างนี้วิชาวิมุตได้ปรากฏ เห็นไหมเห็นความสมบูรณ์ของโพชฌงแต่ละข้อแต่ละข้อกลับมาพูดซ้ําอย่างเดิมเปลี่ยนแค่ธรรมวิยยะนะวิริยะปิติปัสสติสมาธิอุเบกขาไล่ไปทั้ง7ข้อของโพชฌงเจ็ดตัดอย่างเดิมเป๊ะแล้วถ้าเอาอย่างเดิมเนี่ยไปใส่ใน33ก้อนของชื่อแทนนิพพานก็เท่ากับพูดตัดอย่างเดิมซ้ำามสามเที่ยว คิดดูว่ายืนยันตอกย้ำซ้ำๆขนาดไหนนะก็ก็เลยถือว่าอนิทัศนังเนี่ยเป็นพุทธศาสนาบทที่สำคัญเหมือนกันนะในการที่จะทรงยืนยันว่าอะสมาะาอย่างเดียวเนี่ยเป็นทางให้ถึงนิพพานนะสมถะาอย่างเดียวเป็นทางให้ถึงอมตะสมถะอย่างเดียวเป็นทางให้ถึงอนิทัศนังสมถะอย่างเดียวเป็นทางให้ถึงวิมุต เปลี่ยนชื่อนิพานไปเรื่อยๆจนครบๆจมสิบสามชื่อและนิพานก็ไม่ได้มีแค่3าสบสามชื่อด้วยนะก็ใส่ไว้ให้เพิ่มในพุทธวจนะบทอื่นก็จะบอกอ่ะสวนอันหน้าลื่นลมป่าอันหน้าลื่นลมลื่นลมภูมิภาคอันหน้าลื่นลมมหาสมุทรทงังเปรียบเหมือนมหาสมุะกุมารหรือกุมาลีน้อย,อ,ย,อ,ยอุปมารปรับไปเพื่อ แสดงให้เห็นถึงแง่มุมเพื่อให้เกิดความเข้าใจในแบบต่างๆ